ผู้โดยสารโปรดทราบขอความร่วมมือผู้โดยสารเมื่อขึ้นบันได กรุณาเดินเข้าใกล้ ไม่มีความร่วมมือบันไดเลื่อน Attention please.
รถไฟฟ้าจะมาถึงในอีก 30 วินาที The next train will arrive in 30 seconds.
สถานีต่อไป ลาดปลาเค้า Next station ลาดปลาเค้า ผู้โดยสารโปรดทราบโปรดเอื้อเฟื้อที่นั่งแก่สตรีมีครรภ์โดยอาจสังเกตได้จากบริการสัญลักษณ์ด้านข้างผู้สูงอายุคนพิการพระภิกษุและผู้ที่จำเป็นต้องใช้ที่นั่งขณะเดินทางขอบคุณค่ะ Attention! Please offer your seat to children, pregnant women or women wearing pregnancy tags, monks, the elderly, disabled, or other passengers who are in need. Thank you.
พี่มานั่งดิ ได้เป็นที่แน่นเลย ไม่แน่ ทาขมับด้วย นี่เป็นแบบนี้เลย
ลาดปลาเค้า
ไม่ดีเหรอ
สถานีต่อไป วงแหวนรามอินทรา Next station Outer Ring Road รามอินทรา วงแหวนรามอินทรา Outer Ring Road รามอินทรา
เราจะได้เจอกับคอนเสิร์ตจากศิลปินแน่นอนนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยขออนุญาตพาทุกท่านไปชมกับบรรยากาศของเราก่อนนอกจากละมุนลิ้มรสกับรสชาติอาหารนะคะวันนี้ขนกันมาเยอะแยะมากมายเลยเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยน่าจะได้ไปลิ้มรสกันมาบ้างแล้วมีจากแต่ละเขตนะคะไม่ว่าจะเป็นเขตสายไหมเป็นจากสายไหมบ้างไหมคะ โอ้ยมาจากสายไหมที่เรา ของดีจากเขตสายไหมคุณไม่มาเลยอ่ะ วันนี้เรานะคะกับรถโบราณสเตชันนั่นเองนะคะตอนนี้ต้องบอกว่าขึ้นชื่อในเรื่องของเครื่องดื่มโกโก้จริงๆนะเหมาะกับการไปนั่งดูคอนเสิร์ตของเราเลยนะ เรียกได้ว่าข้าวเหนียวมะม่วงนี่เป็นอีกหนึ่งเมนูเลยที่ชาวต่างชาติชอบแล้วก็ worldwide ไปทั่วโลกเลยทีเดียวโด่งดังมากนะคะ วันนี้เรายกเดี๋ยวโบราณรสมาไว้ที่นี่แล้วกรุงละมุนค่ะกับเขตลาดพร้าวเรียกว่าเป็นเจ้าเก่าชื่อดังการันตีเรื่องรสชาติของอร่อยแน่นอน โอ้โหอยาก ไปลองกันนะ นะคะเรา ก็อร่อยโอเคเทนเมืองค่ะกับขนมจีบตะโกนะคะ เป็นหนึ่งในตัวที่จะนำกล้องเลยนะจากเจ็ดตลาดวงตลาดน้ำนะคะซึ่งเป็นโครงการของกระทรวงวัฒนธรรมค่ะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นของดีรองเมืองใครยังไม่ได้ลองแนะนำให้ไปลองได้เลยนะคะและยังมีจากเขตสัมพันธวงศ์ค่ะบะหมี่จับกังเยาวราช ใครอยากได้กับบะหมี่เข้มข้นที่เยอะที่อร่อยละมุนแน่นอนไปเลยวัตถุดิบจากตัวเยาวราชนี้เรายกมานะคะจากเขตสัมพันธวงศ์ค่ะและเขตปทุมวันน้ำส้มช่วงนี้ฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยต้องเติมวิตามินซีเข้าร่างกายบ้างนะไปลองน้ำส้มกันได้ค่ะกับ Original น้ำส้มคั้น 100%นะคะสะอาดจากโรงงานมาตรฐานนะคะมั่นใจได้เลยว่าจะได้ดื่มน้ำส้มที่สดอร่อยและมีคุณภาพนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือในส่วนของ food truck ของเรานะคะ แต่ว่าไม่ได้มีเพียงแค่นี้เท่านั้น เพราะว่ายังมีอีกหลากหลายร้านเลยให้ได้ไปเลือกชิมกันนะคะ ร้านอร่อยของเราละมุนมากๆไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวปั่นเฉาก๊วยก็มี ขนมครกโบราณก็มายำวุ้นเส้นโบราณ อันนี้เราก็มี มีใครแบบว่าไปลองร้านไหนมาแล้วบ้างตะโกนมาบอกหนูได้นะ ไฮเฮงเตี๋ยวชิ้นปลาค่ะ หรือว่าจะเป็นดูคาติม ใครอยากชิมไอติมแบบไม่อ้วนควบคุมน้ำหนักอยู่ ลองไปชิมกันได้ น้ำปั่นหน้ามอค่ะสิบกริวปิ้งย่างเราและร้านข้าวมันไก่นะคะวันนี้เดี๋ยวต้องมาเองเลยเรียกว่าอร่อย อร่อยทุกร้าน อร่อยทุกร้านเลยทีเดียว เอาละ ตอนนี้นะคะ เรียก